วันนี้เนาะ เมื่อคืนเราประชุมกับ บี พี เอ เนาะ บี พี เอ เขาก็ประชุมหลายเรื่อง แต่วันนี้เขามาเน้นย้ำเรื่อง Audit กับ Borm โดยที่มีสาขาเราด้วยนะเนาะเขาก็จะให้ว่า เพราะว่า Audit กับ Borm ลงเยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวของเราก็คือผ่าน Borm ไปละ ก็เหลือแต่ Audit เขาก็ยังบอกว่าปีนี้มันก็มีเสี่ยงที่ว่า Audit ต้องเข้า เพราะว่า Audit กับ Borm คือ เขาแยกส่วนกัน และการตรวจแต่ละตัวก็คือบางครั้งก็ไม่เหมือนกันเนาะ อย่างอย่างอย่างของเราไอ้ตรงเนี้ยพี่ป้อมเขาส่งมา มันก็จะมีสาขาที่เขาเข้าตรวจแล้ว อย่างเซ็นทรัลเซ็นทรัลพลาซ่าระยองเนาะเขาก็จะเขาก็จะเป็นอันนี้เขาก็จะโดนเรื่อง เอ บี เอ็ม ไม่ได้ทำการตรวจสอบข้อมูลอนุมัติ อันนี้เนาะพี่น้องต้องเข้าไปดู เพราะของอีเจไม่มี
ล็อก
อาร์ลอสเออล็อกล็อกเออบางคนก็เรียกอาร์ลอสนั่นแหละ
ล็อก เอาล็อตนั่นภาษาอังกฤษ
เออ ล็อกเออเออ
ล็อกล็อกล็อก
นั่นแหละ ต้องเข้าไปดูน้องแล้วก็ต้องรีวิวมา
โอ้ยร้อยกว่าราย
<coughs> ใช่ ที่ทุกคนทุกคนเขาก็เป็นเหมือนกัน เพราะว่าถ้าผู้ช่วยอ่ะ ก็ไม่มีหรอก เพราะว่าถ้าน้องไม่ทำมา ถ้าน้องทำมานี่ ต้องทยอยทำวันละสิบรายยี่สิบราย
ถ้าลูกค้าไม่เข้าก็ทำได้เหรอ
ทำรีวิวหมดเลยน้อง ใช่ ลูกค้าไม่เข้ารีวิวหมดเลย แต่ตอนที่เจเจเป็นอันเนี้ยก็คือทำลูกค้าไม่เข้าแต่รีวิวตามนั้นเลยน้อง เออมา เด้งมาเด้งมาหมดเลย อืม
เพราะเหมือนตอนที่มันตอนปีนั้นมันมีมันมีมาในลีกว่าเป็นล็อกแล้วก็ เคซีเขาบอกว่าตามให้ลูกค้าเข้ามาเพื่อปรับปรุงข้อมูลแล้วเราก็เข้ามาทำในระบบล็อกต่อ
อืม อืม
อืมก็เลยงงว่าเมื่อคืนก็ฟังอยู่แหละว่าจะเอายังไงคือ
จะเอาไง ใช่ใช่แต่แต่ที่เป็นของเจเจอ่ะคือทำเองรีวิวแค่รีวิวมันมันขึ้นมาเฉยๆแต่มันให้รีวิว
ถ้าเราทำทบทวนเอง อืม
เหมือนเหมือนของเราอ่ะถ้าถ้าเจเจเคยทำอยู่ก็คือจะเป็นพวกของเกาะช้างชาวต่างชาติทั้งทั้งที่ไม่ได้อยู่ประเทศเราแล้วอะไรก็มีเนาะเมื่อก่อนเปิดบัญชีง่ายตอนเป็นเป็น ที ที บี เป็น ที เอ็ม บี ธนาชาติเป็นอะไรเงี้ยเราเปิดมันก็จะมีแล้วก็ นั่นแหละน้องรีวิวแล้วเข้ามาแล้วก็ผ่านผ่านให้มันออกจากระบบพี่น้องก็ทำวันสิบยี่สิบรายเช้ามาถ้าเรายังไม่มีคนพี่น้องก็ทำมาเสร็จก็จบไปอืม อันนี้เขาตรวจแต่อันนี้เจเจตอนที่เจเจนี้ก็คือไม่ไม่มีลูกค้าเข้ามาถ้าถ้าลูกค้าเข้ามาเนี่ยคือไม่เข้าแน่เพราะบางคนคือไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
เขาตรวจข้อ เขาตรวจข้อไหนนะพี่มนต์ เขาตรวจข้อไหน
ทุกข้อเลย ที่เขาคุยเมื่อวานคือเอาทุกข้อเลยที่ถามเซ็นทรัลผู้ช่วยเขาบอกเอาทุกข้อเลยน้องทุกข้อที่ค้างของพี่น้องเด้งมาเด้งมา เดี๋ยวพี่มอพี่น้องเช้าพี่น้องว่างพี่น้องก็เด้งมาเรื่อยๆเออ เดี๋ยวพี่มนต์ก็อนุมัติไปเรื่อยๆค้างเดี๋ยวช่วยกันดูทำให้มันจบเพราะอันนี้เขาติดเขาก็ร้อยกว่ารายเหมือนกันแล้วก็รีวิวทุกปีนะเพราะว่าเขาเขาเปิดบัญชีเปโลใช่ไหมเขาบอกว่าควบรวมกับบ้านค่ายเปิดบัญชีเปโลแล้ว มันมันเยอะแต่มันทุกปีเลยน้องมาทุกปีเลยอืมของเราก็จะมีพวกฝรั่งที่พี่มนต์เคยเห็นอะฝรั่งเป็นพวกฝรั่งมันก็จะมาแต่ฝรั่งไม่ได้อยู่ประเทศไทยไม่ได้อะไรไปไหนมันถึงไหนไม่รู้ละ
เสี่ยงสาม
แต่ก็คือมันไม่มีวิธีที่ตัดออกอะไรเงี้ยอืม
เสี่ยงสามปี ถ้าลูกค้าความเสี่ยงสามมันจะมาทุกหนึ่งปีถ้าเสี่ยงสองจะมาสองปีครั้ง
ใช่ เอ บี เอ็ม ผู้อนุมัติออกสมุดเนาะไม่ได้ตรวจการสอบลายเซ็นลายเซ็นเดิมก่อนลงนามอ่ะเหมือนเนี้ยก็คือตอนพี่มนต์เจมาต้องมาทุกครั้งละ ถ้าเจเจมานี่น้องก็ต้องเอาสมุดให้ดูลายเซ็นเก่ากับลายเซ็นใหม่ดูแมสเปิดบัญชีเปิดอันเนี้ยคือเขาก็ดูว่าไม่ได้เซ็นอย่างเงี้ยเออไปเซ็นตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้ต้องดูภายใต้กล้องน้องเนาะก็คือตอนเนี้ยแต่ตอนนี้เราทำแล้วน้องเนาะเราเรารู้ว่าเออต้องดูดูละเอียด ก็ทำให้เหมือนรายการถอนเหมือนกันว่าดูดูร่วมกัน ลูกค้าสมัครสินเชื่อไม่มีหลักประกันพนักงานลงนามผู้ตรวจสอบใบสมัครเชลิสแต่ไม่มีการสอบยืนยันการสมัครค้นหาเห็นไหม
อันเนี้ยหาเรื่องจริงๆนะ
เออเออ
หาเรื่องที่จะต้องตรวจ
ใช่ต้องมีถูกปะคือต้องเจอต้องต้องมาดูพร้อมกันกับน้องเออ
checker ต้องมาดู checker อะต้อง
ว่าได้สอบทานว่าได้มาทำอะไรไหมอะไรเงี้ย
พอด้วยให้ลูกค้าเซ็นเซ็นใบสมัครอ่ะแล้วเราเซ็นผู้ทำต้องเรียก checker มา
ต้องเรียกผู้ช่วยมา ใช่มามา
มาเซ็นเลยนะ
มาเซ็นเลยแล้วก็ตรวจสอบเลยไม่ใช่เอามาเซ็นหลังอีเต้เซ็นหน่อยแล้วไปอันนี้อันนี้ไม่ได้เขาจะให้ทวนกับลูกค้าว่าลูกค้ามาสมัครจริงไหมอะไรมาจริงไหม
ทวนใช่เหมือนทวนเออไม่รู้ว่า ก็ใบสมัคร
อืม
บอกใบสมัครคือปกติ checker ก็เขาก็เซ็นทีหลังก็ได้ไม่ใช่
ทุกครั้งตั้งแต่มานะ
เออ
แล้วก็ บี เอ็ม สุ่มตรวจรายการรออนุมัติอันนี้ก็เหมือนกันน้องเนาะพิมพ์รายงานเขาไปแบบว่าเหมือนรายงานว่าอนุมัติแต่จริงๆแล้วระบบมันยังไม่ออกอดเนี่ยแบบ <coughs> ผู้การเขาก็จะแบบไปบันทึกว่าเรียบร้อยอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่
เออมันไม่ร้อน
ถือว่าไม่เรียบร้อยไปเช็คลิสต์ก็ไม่เรียบร้อย ไม่มาเกตของหนอพนักงานไม่ได้แจ้งสี่สี่สิบสองข้อปพค้นหาตรงความต้องการนะเนาะอันนี้ก็คือกรณีที่ เปิดบัญชีใช่ไหม อืมอธิบายไม่ครบถ้วนค่าตัวเลขต่างๆในการนำเสนออ๋อกองทุนพนักงานไม่ทราบความหมายกลุ่มธุรกิจการเงิน เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเขาลงเขาลงอ่ะ เขาจะให้ role play ให้เรา role play ด้วยให้เราขายให้เราดูด้วยว่าเราเราบอกครบไหมอะไรครบไหมน้องเนาะแต่สาขาอันนี้อันนี้สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าระยองแล้วก็สาขาจันทร์เขาก็ เอ บี เอ บี บี เอ ให้บริการเปิดบัญชีบันทึกข้อมูลในลูกค้า เอ็ม ไม่สอดคล้องไม่ถูกต้องในระบบน้องเนาะก็เหมือนอาชีพค้าขายเราไปลงเงินเดือน
อืม
เงินเดือนไปลงรายรายได้ทั่วไปอะไรเงี้ยมันจะสลับกันตรงนั้นคือบางครั้งมันมันเพลินน้องเนาะตาลายไอ้ตัวนั้นมันจะเลื่อนอะไรเงี้ยเขาก็บอกมันอาจจะเลื่อนแต่ว่าทีเนี้ย
อืม
มันก็มีอย่างนึงคือเราต้องเช็คดูเพราะเขาบอกว่าเขาตรวจแบบไหนเขาก็ให้พี่น้องปริ้น F to F ออกมาทั้งหมดเลยกี่เดือนกี่เดือนแล้วเขาก็มาเช็คดูว่าพี่น้องกรอกตอนนั้นถูกไหมวันเดือนปีเกิดวันอะไรวันออกอะไรเงี้ยครบแต่ไอ้พวกนั้นมันเด้งอยู่แล้วเนาะมันแค่ไอ้ตัวเลือกประเภทเฉยๆว่ามันไม่สอดคล้องกันอืม A เอ บี เอ็ม ไม่ได้ทำการตรวจสอบข้อมูลอนุมัติ เหมือนกันน้องต้องทำภายในสองวันเออถ้ามีเหมือนเหมือนพี่ฟองพี่อะไรเงี้ยทำมาไอ้เกี่ยวกับ ลูกค้าที่มีความเสี่ยงอะไรเงี้ยมันต้องไม่ค้างระบบต้องทำภายในสองวันของพี่มนต์อ่ะอืม เอส ซี เอส โอ เอ บี เอ บี บี เอ ผู้อนุมัติออกสมุด ไม่ประสงค์ลงนามด้านหลังเนาะอันนี้เดี๋ยวเราต้องช่วยกันดูละเอียดมากขึ้นกว่าเดิม ผู้อนุมัติรายการออกสมุดคู่ฝากเล่มใหม่สมุดหมดลูกค้าประสงค์ไม่ลงนามหลังสมุด คู่ฝากสาขาไม่ประทับตาหรือระบุข้อความด้านหลังสมุดบัญชีทำรายการโดยเฉพาะสาขาจันทร์สาขาเจ้าของบัญชีเท่านั้นก็คือกรณีไม่ได้ลงนามหลังสมุดอ่ะก็ต้องประทับตาว่าให้มาเบิกถอนเฉพาะสาขาเราเท่านั้นอืม แล้วก็การสมัคร Business One เนาะไม่ได้ตรวจสอบรายละเอียดในการประชุม คือรายละเอียดการประชุม มันไม่มันไม่ครบถ้วน
ไม่ได้ ใช่
ไม่ระบุว่าใครเป็นผู้มีอำนาจอะไรเงี้ยเออใช่
มีอำนาจ การทำธุรกรรมไม่ระบุเลขบัญชี
หนังสือ หนังสือใช่หนังสือต้องละเอียด
อืม
<coughs> พนักงานทำรายการออกสมุดแต่ผู้ผู้มีอำนาจลงนามเป็นคนเดียวกัน อันเนี้ยผิดเยอะน้องเนาะพี่น้องออกพี่น้องเซ็นคนเดียวเอออย่างเงี้ยพี่มนออกพี่มนเซ็นคนเดียวเงี้ยไม่ได้มันต้องสลับกัน
เซ็น
ถึงแม้กระทั่งสามคนนี้ มีอำนาจลงนามน้องก็ต้องสลับกันพี่บอลกับพี่ฟองมีอำนาจลงนามก็ต้องสลับกันไม่นี่ ลูกค้าสมัครสินเชื่อไม่มีหลักประกัน พนักงานลงนามผู้ตรวจสอบใบสมัคร ไม่มีการสอบทานยืนยันนี่ก็เหมือนกันน้องเนาะอืมว่าต้องสอบทาน Market Conduct พนักงานไม่ทราบว่าลูกหนี้เรื้อรังมีกี่แบบ อันนี้เขาสอบถามเลยนะลูกหนี้เรื้อรังที่เราอ่านกันนะน้อง อืมและเกณฑ์ลูกค้าที่เข้าข่ายหนี้เรื้อรังคืออะไร ต้องต้องปริ้นเข้าแฟ้มไม่ทราบขั้นตอนเมื่อลูกค้ามาติดต่อสาขา เพื่อขอสมัครเข้าโครงการช่วยเหลือลูกหนี้
เออ
อันนี้ก็ยังว่าเอามาถามนะ
มาจากไหนวะ
เออลูกหนี้เรื้อรังที่เราเคยพูดนะ
มาจากไหนวะ
<coughs> โหด
อีหยัง
ใครเลยบอกต้องรู้ เออ ต้องรู้ตอนนี้ก็คือถ้ามาถามก็รู้ที
เออ
<coughs> อันนี้ส่วนสาขาเราที่เรารู้อยู่แล้วเนาะก็ บี เอ็ม ไม่ได้ตรวจ เคาน์เตอร์พี่เล็กเนาะ ไอ บี เอส เนาะก็คือพี่เล็กเขาลาพักร้อนอะไรเงี้ยเขามาวันศุกร์วันเดียวก็ไม่ได้เจอกันก็เลยไม่ตรวจ แล้วก็ บี เอ็ม ก็คือตรวจสมุดบัญชีกับ บัตร เอ ที เอ็ม อะต้องเอามาตรวจข้างนอกเนาะเดือนนึงสองครั้งจากปกติเราเดือนละครั้งสุ่มใหญ่เนี่ยแต่ไม่ใช่ต้องเอาออกมาข้างนอก แล้วก็ตรวจสอบรับเงินสดก็ตอนนี้ไม่ได้ละก็คือต้องไปอยู่ที่เคาน์เตอร์เราอย่างเดียว อืม ไม่ไม่ไม่นั่งตรงนี้เราตรวจสอบแค่หน้าตรงนี้ไม่ได้ คือต้องไปที่เคาน์เตอร์ แล้วก็เรื่องกุญแจเนาะตู้ชำรุดตู้อะไรเงี้ยเราเราต้องต้องโค้ดให้มันเป็นโบเก้นหมดเลยว่าชำรุดเสียหายอะไรเงี้ยไม่ทำเป็นตู้ว่างเนาะขั้นตอนการเปิดบัญชีไม่เป็นไปตาม Market Conduct อันนี้พี่ป้อมเขาก็พูดแล้วว่าจริงๆแล้วเขาก็บอกได้ว่าเราสามารถมองกันได้ แต่ว่าตอนนี้คือไม่ได้แล้วเขาร้อยเปอร์เซ็นต์คือห้ามจับโทรศัพท์ ใช่ไหมพี่ป้อมเขาก็แค่ตัวว่า ก็คือเราก็ต้องดูบ้างเพราะลูกค้ากดไม่ได้อะไรเงี้ยแต่คืออันนี้เขาบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า ต้องไม่กดเลยอืม นึกไม่ออกแล้วก็สาขาบิ๊กซีน้องๆพี่บิ๊กซีของพี่มนจากการตรวจสอบปฏิบัติงานสาขาเนาะปฏิบัติงานสุ่มตรวจนับเงินสดก็อันนี้จะเหมือนของเราเนาะอืมสมุดกองทุนสมุดอะไรเงี้ยต้องเอาออกข้างนอกเนาะเดือนละสองครั้งของ บี เอ็ม ปฏิบัติงานตั้งแต่สั่งสั่งซื้อสมุดเช็คอันนี้อันนี้ก็หน้านี้นะเพราะสั่งซื้อสมุดเช็คอะลายเซ็น คล้ายแต่ไม่เหมือนเห็นไหมไม่ได้ละ เขาตรวจสอบยิบแต่ว่าเรามองว่ามันก็เหมือนนะแต่ว่า ตรวจสอบเขามองว่ามันไม่เหมือนเออมันไม่เหมือนไม่ได้ด้วยความคุ้นเคยเราเราก็มองไปเรื่อยมันจะห่างตุกกันนิดนึงมันก็ไปเรื่อยๆอันนี้ก็คือไม่ได้ตรวจสอบเขาว่าไม่ได้อืม แล้วก็การปฏิบัติการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายเนาะก็คือต้องมี บี เอ็ม เซ็นในในใบคัดฟอร์มเราด้วยเป็นหัวมุมรับทราบเรื่องการใช้จ่าย แล้วก็ที่ที่ล่าสุดก็คือจะเป็นสาขาของสาขาห้วยสะท้อน ห้วยสะท้อนเป็นการควบคุมกุญแจเนาะเปิดประตูตอนนี้ไม่ได้ละจากที่ว่า พี่บอลพี่บอลไปนี่เจ๊เจ๊แป๊บนึงแล้วกุญแจเนี้ยไม่ได้เนาะเมื่อก่อนเรามันได้แต่พี่บอมเขาก็โต้แย้งเนาะที่อื่นเขาก็เป็นเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็คือไม่ได้แต่พี่มนก็เปิดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่วันนั้นมันคือ จะไปทำธุรกรรมให้ลูกค้าเออแต่ว่าตอนนี้คือไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าอย่างอย่างสาขาที่พี่ยาหรือที่อะไรเขาสาขาห้างที่เขาคุยอะเขาก็ลำบากนะเพราะบางครั้งอะเขาเขาเข้าประตูเดียวถูกไหมเขาเข้าประตูเดียว เจเจถือกุญแจเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องมาละเจต้องไปปิดเปิดให้พี่น้องอะ เดี๋ยวพี่ฟองมาละเจเจต้องไปเปิดเนี่ยคือมันอยู่งั้นไงเขาก็บอกโอ้งั้นเขาก็ตายเพราะว่าเขาต้องมารับส่งเงินให้น้องแล้วเขาต้องมาคอยเปิดปิดบางสาขาสัตหีบเขามีถึงสิบห้าคนเงี้ยเขาต้องเปิดปิดถึงสิบห้าครั้งเพราะว่าตอนเช้าที่เราช่วงเรามามันเป็นสาขาห้างสาขาอะไรเงี้ย
อืม
เขาต้องมาเปิดปิดงั้นเขาก็บอกว่าถ้าใครควบคุมคู่กุญแจกับเจเจก็คือต้องมาสลับแต่ต้องมาลงในบันทึกอีกนะ
ใช่
สู้กับอีเจมาเปิดให้ทีเดียวไม่ดีกว่าหรออะไรเงี้ยน้องเออนะมันมันก็ลึกซึ้งอีกนะถ้าเวลาโดนตรวจอ่ะไม่ไม่ได้ง่ายๆเขาถึงบอกว่าแต่ละที่แต่ละคน audit กับ Borm ตรวจไม่เหมือนกันน้องเท่ากับว่า
อืม
เจเจถือกุญแจเจเจก็ต้องเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอืมแต่อาจจะมีหลุดนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็ยังนี่ได้แต่แต่เดี๋ยว
อืม
พี่มนต์ฟังดูก็คือเขาก็เช้ามาคือให้แล้วก็ไปเลยทันทีคือทันทีพี่บอลไปเปิดให้เจ้ก็คือทันทีไปปิดให้เจ้ก็คือทันทีแต่ว่าตอนนี้คือไม่ได้แล้วอืม เอ บี เอ็ม วางเงินสดไว้บนโต๊ะเนาะโดยไม่จัดเก็บในลิ้นชักที่ถูกต้องทุกครั้งไม่มานั่งอยู่บนโต๊ะแคชเชียร์ต้องนำเงินสดเนาะอันนี้ก็คือ คือต้องเก็บทุกครั้งนะน้องไม่วางบนโต๊ะพี่ฟองพี่บอลก็คือมีเงินก็ถ้ามันเกินเกินโต๊ะเกินอะไรก็ต้องส่งเจเจห้ามลุกหนีจากเงินตรงนั้นถ้าลุกก็คือต้องเก็บในในในลิ้นชักให้เรียบร้อยซึ่งมันไม่ ควบคุมคู่น้องเนาะก็ตรวจ gift check เอ็ม ซี อะไรเงี้ยก็คือต้องมีแฟ้มตรวจทุกสิ้นวันตรวจเหมือนสมุดบัญชีเหมือนกัน เอ็ม ซี gift check แล้วก็ draft เนี่ยคือต้องตรวจ ตรวจตรวจคล้ายๆกับตรวจสมุดบัญชีกับตรวจบัตร เอ ที เอ็ม ที่พี่น้องส่งมาให้เจเจเลยเออตรวจตรวจทุกสิ้นวันตรวจแค่ดูเฉยๆว่าเลขตรงกันไหมลงกันไหมอืมการเปิดบัญชีผ่าน one screen ไม่ได้นำเสนอ Product Catalog ไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้กรณีเปิดใน one screen น้องเนาะต้องนำเสนอครบเหมือนกับนี่ผู้ดอกเป็นผู้ลงนาม checker เบิกค่าใช้จ่ายของสาขาโดยไม่มีอำนาจลงนามของผู้ของผู้การก็คือในใบคัดฟอร์มที่เราส่งไปอ่ะผู้การต้องเซ็นด้านขวามืออะไรเงี้ยอืมมันก็จะเหมือนของของสาขาบิ๊กซีระยองเนาะอืม อันนี้ก็คือแต่ว่าเท่าที่เราประชุมเมื่อคืนเราก็เข้าใจเนาะรู้เนาะแต่วันนี้เราก็มาทบทวนให้ให้รู้ว่าเราต้องมีอะไรบ้างและเหลือรายละเอียดอย่างอื่นที่เราประชุมเมื่อคืนเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็มาคุยกันใหม่ทยอยคุยเรื่อยๆเพราะเราก็มีกันแค่สามสี่คนเราก็คุยกันกันเรื่อยๆอยู่แล้ว งั้นงั้นเดี๋ยวพี่มนต์จบเรื่องอะเนาะ Audit Borm เนาะใครมีข้อสงสัยหรือทำอะไรเงี้ยก็คือมาคุยกันนอกรอบอีกทีนึงว่ามันติดตรงไหนมั่งจะทำอะไรบ้างน้องเนาะแต่มันก็เป็นที่เรารู้เนาะแต่ว่ามันละเอียดลึกมากกว่าเดิมที่เราต้องทำโอเคจ้า